สวัสดีค่ะอาจารย์พิชัย ชื่อนางสาวมนัสนันท์วงเกียรติกำจร ห้าสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ A D S สามหกศูนย์ Sec ศูนย์สอง นะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับแบรนด์คืออะไร แบรนด์คือสิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ค่ะ ที่เกี่ยวกับการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร คือระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเป้าหมายและตัวขององค์กร ว่ากลุ่มเป้าหมายชอบในตัวสินค้าเราไหม หรือว่าภาพลักษณ์ของตัวสินค้าเราเป็นยังไง ความคำเราต้องคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมาย และกลุ่มผู้บริโภคเป็นสำคัญค่ะ เพื่อว่าเพื่อว่าเราจะได้รู้ว่า สินค้าของเราอ่ะมีความแตกต่างจากคู่แข่งขันคนอื่นๆยังไงค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าแบรนด์กระทิงแดงนะคะ แบรนด์กระทิงแดงนะคะ คือเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ที่ทำให้คนดื่มแล้วได้พลังงานสดชื่นค่ะ และมีวิตามินนะคะ คือโลโก้ของกระทิงแดงนะคะ จะเป็นโลโก้รูปกระทิงสีแดงค่ะ หันหน้าเข้าชนกันค่ะ และฉากหลังนะคะ จะเป็นพระอาทิตย์สีเหลืองค่ะ คือจะสะท้อนถึงว่ากลุ่มเป้าหมาย คือเป็นการสร้างสรรค์ความโดดเด่นเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถจดจำแบรนด์กระทิงแดงได้ง่าย และสื่อให้ถึงผู้บริโภคเกิดความเชื่อมเชื่อมโยงเกี่ยวกับสโลแกนที่ดีเกี่ยวกับว่ากลุ่มเป้าหมายมีไว้พุ่งชนก็คือกระทิงแดงสองตัวค่ะ หันหน้าชนกัน แล้วก็มีรูป background เป็นรูปพระอาทิตย์สีเหลืองนะคะ ก็คือจะทำให้สะท้อนถึงความเป็นตัวแบรนด์ขึ้นมาคือให้สะท้อนถึงภาพลักษณ์ว่าเนี่ยคือกระทิงแดงเนี่ยคือแบรนด์ของกระทิงแดงเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่เกี่ยวกับด้านการออกกำลังกายการอะไรเงี้ยให้ประโยชน์ทางหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็สื่อนะคะที่จะต้องการสื่อที่จะใช้ในการสื่อสารของกระทิงแดงนะคะ ก็มีกระทิงแดงนะคะใช้สื่อโดยการจัดทำสื่อ ที วี ซี นะคะ ที่เกี่ยวกับการสร้างคุณค่าของแบรนด์และการสร้างภาพลักษณ์นะคะ ที่โดดเด่นในการโฆษณานะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง ที วี ซี ล่าสุดของแบรนด์กระทิงแดงนะคะ คือ กระทิงแดงคึกคักสไตล์ ก็คือมีเนื้อหาว่ากินครบ กินครบคืออาหารดีๆต้องกินให้ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสื่อให้เห็นถึงว่าแบรนด์คือยกเกี่ยวกับบุคลิกภาพที่โดดเด่นของตัวแบรนด์กระทิงแดง ที่เป็นผู้ชายที่แข็งแรง แล้วก็เหมือนกับว่ามีพลังมากมายที่จะใช้แรงมหาศาลที่เป็นความขยันอดทนหนักเบาเอาสู้ เคร่งขรึม แล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี แบรนด์กระทิงแดงนะคะ ส่วนมากจะเหมาะเกี่ยวกับผู้ใช้แรงงานค่ะ เพราะอันนี้กินแล้วจะได้แข็งแรงและกระปรี้กระเปร่าอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็การสื่อสารของกระทิงแดงนะคะ มีหลากหลายรูปแบบมีการสื่อสารมากมายมากค่ะ ที่ตอบโจทย์ให้ผู้บริโภคได้รับรู้เกี่ยวกับแบรนด์กระทิงแดงอย่างดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ก็คือ การทำพวกสื่อโฆษณาที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่าย ผ่านทาง Facebook Twitter แล้วก็โฆษณาทางโทรทัศน์ แล้วก็เป็นการจัดงานตามอีเวนต์หรือการจัดบูธต่างๆ เกี่ยวกับพวก road show เกี่ยวกับงานโชว์มอเตอร์ไซค์งานบิดแข่งรถตามสนามตามสนามแข่งทั่วไปนะคะ แล้วก็ยังมีคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า Fast Radio นะคะ ที่ที่จะบ่งบอกหรือพูดเกี่ยวกับกระทิงแดง การสื่อสารของกระทิงแดงได้เป็นอย่างดีค่ะ วันนี้หนูก็จะขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะคะ อาจารย์ ไปแล้วนะคะ อาจารย์ บ๊ายบายค่ะ